สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการพลังงานทางเลือกกับดร.สมพรค่ะ ซึ่งมีดิฉันพัชรายิ่งธรรมนุ่นทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ รายการนี้ค่ะเราให้ความรู้ความเข้าใจนะคะในเรื่องของพลังงานทางเลือกสำหรับทุกท่านที่สนใจแล้วก็ติดตามรายการนี้นะคะ ในตอนที่ผ่านมาค่ะเราได้ทำความรู้จักไปเบื้องต้นแล้วนะคะว่าพลังงานทางเลือกคืออะไร แล้วก็ในเรื่องของประโยชน์ที่เราจะได้รับต่อไปในอนาคตการวางแผนในในการเตรียมการต่างๆที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราจะมาติดตามกันต่อนะคะ ในตอนที่สองในเรื่องของการทดลองนะคะ แล้วก็ตัวอย่างจากหลายๆประเทศนะคะ ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของพลังงานทางเลือกอย่างไรบ้างค่ะ วันนี้ค่ะอาจารย์ดร.สมพร ช่วยาอารีย์ รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการมอปัตตานีค่ะ จะมาให้ความรู้กับเราเพิ่มเติมในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะตอนที่แล้วก็ได้พูดคุยแนะนำไปเบื้องต้นแล้วนะคะ เรื่องของพลังงานทางเลือกคืออะไรค่ะ แล้วก็ตัวอย่างจากหลายๆประเทศที่ได้มีการทดลองไปแล้วเนี่ยค่ะ เห็นเห็นอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการวางแผนแนวโน้มต่อไปในการจัดการเรื่องของพลังงานทางเลือกในบ้านเราค่ะ ควรต้องมีการเตรียมการอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับก็จากที่ได้มีโอกาสไป ศึกษาดูงานที่ประเทศเยอรมันนะครับ ก็เราได้เห็น ประเทศเยอรมันเนี่ยก็ได้เอาจริงเอาจังในเรื่องของพลังงานทางเลือกนะครับ แล้วก็เขาวางแผนที่จะถอดเรื่องของ พลังงานจาก นิวเคลียร์ตัวนี้ครับออกไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของถ่านหินนี่เขาเขาพยายามจะลดให้ได้น้อยที่สุดนะให้เหลือน้อยที่สุด แต่ว่าจริงๆก็ถ้าจะลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นยังเป็นพลังงานฐานหลัก แต่ว่าเอาไว้สำรอง คือถ้าหมายถึงว่าถึงเวลาหนึ่งที่เขาจำเป็นจะต้อง ใช้ไฟฟ้าเร่งด่วนขึ้นมาหรือว่ามันมีพลังงาน
อืม
ทางเลือกตรงนี้มันไม่สามารถที่จะ ตอบสนองได้หมดในพลังงานฐานหลักตัวนี้ก็จะขึ้นมามาทำหน้าที่แทนนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็คือในตัวเยอรมันเองนี่เขาวางแผนไว้ค่อนข้างดีนะว่าเขาจะจัดการให้ความสำคัญกับพลังงานทางเลือกพลังงานสีเขียวเหล่านี้เพื่อนำไปสู่การ
ค่ะ
บริหารจัดการและเป็นตัวอย่างของโลกได้นะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะ ลองลองอาจจะขอสไลด์ในดูในส่วนของประเทศเยอรมันหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของ แผงโซลาร์เซลล์ที่ติดอยู่ในทุ่งก็เป็นโซลาร์ฟาร์มนะครับ เป็นโซลาร์ฟาร์มแล้วก็จะเป็นบางส่วนที่ติดอยู่ในติดอยู่บน หลังคานะครับอย่างอย่างกรณีนี้เป็นทุ่งนะครับ
ค่ะ
ทุ่งที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ
อืม อื
ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ
ม
ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่อยู่บนหลังคาบ้านนะตามบริเวณเส้นทางรถไฟ เพราะเราได้เดินทางไปบริเวณ ประเทศเยอรมันตอนใต้นะครับ แล้วก็ได้เห็นบริเวณข้างทางนี่ก็เต็มไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขอสไลด์ต่อไปเลยครับ
ค่ะ
นี่ก็เช่นเดียวกันนะตามทุ่งตามอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่กระจายอยู่ทั่วไปนะครับ ก็เกือบทุกๆเกือบทุกๆหลังคานะครับ แต่ว่าก็อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับชาวบ้านด้วยนะครับ ที่เขาจะวางแผนและลงทุนในการติดตั้งของเขา เพราะว่าเป็นการลงทุนของเขาเองนะครับ เป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ ก็ใช้ประโยชน์ในครัวเรือนของตัวเองเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ใช้ประโยชน์คือจะมีได้ทั้งสองส่วน ส่วนหนึ่งก็ใช้ประโยชน์ในในในครัวเรือนของตัวเอง
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คืออาจจะขายคืนส่งให้กับการไฟฟ้าก็จะมีรายได้รายเดือนเข้ามา
อืม ค่ะ จากพลังงานที่อยู่บนหลังคาบ้านเรานะค่ะ
อ่า ใช่ครับ ก็คือหลังคาบ้านเราแทนที่จะรับแสงอาทิตย์แล้วให้มันร้อน
ค่ะ
แล้วต้องมาเปิดแอร์
อืม
ภายใต้หลังคาร้อนๆ แล้วก็เปิดไฟเนี่ย ก็เปลี่ยนมาเป็นว่าผลิตไฟฟ้ามาด้วยเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เอามาใช้ในบ้านได้
<chuckles> อืม
ก็เอาพลังงานตรงนั้นแหละมาพัดเป่าให้เราเย็นลงอะไรพวกพวกพวกนี้ครับ
ค่ะ
คือมันมีกระบวนการในการที่จะวางแผน แล้วก็คิดได้คิดได้แล้วก็ทำได้แล้วก็เชิงประจักษ์ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมาก
อืม
เดี๋ยวเราลองมาดูของประเทศ
ค่ะ
ประเทศอินเดียนะครับว่าทำยังไงครับประเทศอินเดีย
ค่ะ
ประเทศอินเดียเนี่ยที่น่าสนใจมากเลยเขาเขาบอกว่าเขามีคลองนะครับ ตรงนี้จะเป็นคลองนะครับ เป็นคลองชลประทานหรือเป็นคลองระบายน้ำหรือว่าเป็นพูดง่ายๆเป็นแม่น้ำก็ได้นะครับ ซึ่งมีอยู่เยอะมากในประเทศอินเดีย จริงๆประเทศไทยก็มีเยอะมากนะครับ
ค่ะ
และการคราวนี้ก็คือเมื่อแสงอาทิตย์ส่องลงมาเจอกระทบกับผิวน้ำก็จะทำให้น้ำเนี่ยมันระเหยขึ้นไปขึ้นฟ้านะครับ ก็จะสูญเสียน้ำเหมือนกัน
อืม
วันหนึ่งก็ดูถ้ารวมๆทั้งหมดทั้งประเทศก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามีพลังงานทางเลือกอย่างเช่นโซลาร์เซลล์มุงไว้ด้านบนบนหลังคาตรงนี้ครับ
อืม
ด้านบนเหมือนหลังคาครับก็จะทำให้แสงอาทิตย์ตกไปกระทบที่แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าออกไป แล้วความร้อนตรงนี้จะไม่สามารถจะลงไปกระทบกับผิวน้ำได้
ค่ะ
ก็จะลดการระเหยของน้ำได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถือหมายความว่า
ค่ะ
ได้ไฟฟ้าและน้ำก็ยังคงอยู่กับลำคลองด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ สัตว์น้ำก็จะไม่ได้รับผลกระทบด้วยนะ
ก
ถ้าเป็น็น้ำที่ร้อนเกินไป
คือมัน ครับมันก็จำเป็นจะต้องให้มีแสงส่องลงไปได้บ้าง
อืม
เพื่อที่จะให้สรรพสิ่งยังคงเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอย่างน้อยก็ลดเรื่องของการระเหยของของน้ำที่กลายเป็นไอขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้ระบบของทั้งทั้งหลายเนี่ยมันมีปริมาณน้ำอยู่ในการรักษาอยู่ในในสระน้ำนะเช่นเดียวกันกับถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนมีสระน้ำใหญ่ๆ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็หน้าร้อนเนี่ยครับก็ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วมีการระเหยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะ
ค่ะ
น้ำแต่ละวันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะมันจะมีการระเหยเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็คือเป็นแนวทางอันหนึ่งมาลองดูเกษตรกรที่ประเทศญี่ปุ่นดูไหมครับ
อืม ค่ะ
ขอสไลด์เลยครับ ตัวนี้ก็ อ่าเป็นเกษตรกรนะครับ จริงๆข้างล่างนี่ก็คือปลูกผักนะ
อืม
ทำการเกษตรนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกว่าด้านล่างก็ได้มีรายได้ระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าลองทำข้างบนดูที่ใช่ไหมครับ
อาอันนี้จะสังเกตว่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะค่ะ
เป็นแผงโซลาร์เซลล์เลยครับ ก็ทำนองเดียวกันเมื่อกี้เปลี่ยนจากเปลี่ยนเปลี่ยนจากไอตัวคลองเป็นแปลงเกษตรนะครับข้างบนก็จะเป็นแผงไม่ได้ใหญ่มากครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็แสงก็ส่องลงไปถึงด้านล่างเหมือนกัน ก็คือให้แสงสว่างกับพืชได้ปกติในเรื่องของการสังเคราะห์อาหารด้วยแสงเนี่ยก็ปกติ ก็พบว่าผลผลิตในรายปีของเขาเนี่ยนะครับ
อืม
ผลผลิตด้านล่างเนี่ยหนึ่งหนึ่ง ถือว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะได้มากกว่าข้างล่างประมาณเก้าเท่านะครับ
ค่ะ อ
แสดงว่าเนี่ยคือืการผลิตไฟฟ้าและก็ส่งขายให้กับการไฟฟ้าของประเทศของเขา
ม
ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลจะสนับสนุนขนาดไหน ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะ เดินให้พลังงานทางเลือกมันเจริญเติบโตเพื่อจะเป็นพลังงานหลักได้
ค่ะ
คือแน่นอนนะครับว่าดวงอาทิตย์เนี่ยส่องมายังโลกเนี่ยได้วันละประมาณมากสุดก็ประมาณสิบสองชั่วโมง
ค่ะ
เราอย่ามามองว่าตรงนี้เป็นจุดด้อยนะ เราอย่ามองว่าเป็นจุดด้อย เรามองว่าเป็นจุดดีด้วยซ้ำที่ได้แสงแดดมาครึ่งวันนะครับ
อืมอืม
สิบถึงสิบสองชั่วโมงประมาณครึ่งวันเนี่ย
ค่ะ
นำแสงครึ่งวันที่ได้ไหมถามว่าเพียงพอไหม มันมหาศาลเลยนะครับ แล้วแสงอาทิตย์ในข้อดีก็คือว่า ไม่มีใครต้องไปขนส่งจากดวงอาทิตย์มาส่งมาที่บ้านเรา
ค่ะ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
อ่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการขนส่งเพื่อนำ
<chuckles> ค่ะ อืม
ดวงนำแสงอาทิตย์มาไว้ที่บนผิวโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์ทำหน้าที่ของของท่านเอง
ค่ะ
นะครับ เราก็ต้องใช้แสงที่ท่านสาดส่องมาเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุด นั่นมันอยู่ที่ว่าข้างในหัวเราเนี่ยจะจะคิดได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าแผนของแต่ละประเทศนั้นจะ
อืม
รับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร
อืม ค่ะ
คือถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็นจุดที่มีประโยชน์เนี่ย ก็นำไปใช้ เพราะฉะนั้นห้างร้านมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็น มหาวิทยาลัยแต่ละพื้นที่นะครับต้องใช้ไฟเยอะนะโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ หน่วยงานของรัฐทั้งหลายเอกชนนะครับที่ ใช้กำลังไฟฟ้าเยอะๆในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถที่จะให้เขาผลิตไฟฟ้าเองได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
โดยใช้หลังคาของเขาโดยโดยใช้ ทรัพยากรจากธรรมชาติที่มีตรงนั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับซึ่งผมคิดว่า
อืม ค่ะ
มันสามารถที่จะมาแทนที่ในกลางวันได้เหมือนกัน ผมเคยทดลองคำนวณดูนะครับว่าความต้องการของประเทศไทยของไฟฟ้าหนึ่งวันเนี่ย
อืม
สองหมื่นหกพัน เมกะวัตต์เนี่ยนะครับ เราพบว่าเราสามารถที่จะ ให้ครัวเรือน ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนที่เรามีในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เอาสัก เลือกมาสักห้าล้านครัวเรือนก็คือหนึ่งในสี่ของ อ่าของครัวเรือนทั้งหมดเนี่ยครับประมาณว่าเดินไปสี่บ้านแล้วก็มีโรงไฟฟ้า
ค่ะ
ครัวเรือนอยู่หนึ่งหลังก็คือโซลาร์เซลล์หนึ่งชุดซึ่งเราสามารถที่จะให้เขา
อื ม
ผลิตประมาณเจ็ดเมตรคูณแปดเมตรเนี่ยในแต่ละหลังคาบ้านเนี่ยได้ ก็สามารถจะใช้ไฟเนี่ยได้เพียงพอกับความต้องการในรายวันได้
ค่ะในชุมชนในหมู่บ้านนั้นในการรวมตัวของชุมชน
ใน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 ชุมชนได้อยู่แล้วก็คือนี่ผมผมคำนวณถึงทั้งประเทศเลย
ค่ะ อืม
ว่ามันสามารถจะทดแทนได้ไหมแต่ว่าโอเคเมื่อมันเกิดภาวะของเรื่องของว่า
ค่ะ
แสงแดดมัน
ค่ะ อาจจะช่วงหน้าฝน
อ่าอาอาจจะช่วงหน้าฝนหรืออะไรแบบนี้แต่จริงๆผมทดลองหมดแล้วเหมือนกันตรงนี้ว่า
อ่ามรสุมเข้า ค่ะ ค่ะ
แม้แต่ฟ้าครึ้มฝนกำลังจะตกนะครับดวงอาทิตย์มองไม่เรามองไม่เห็นดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์แต่ยังเป็น
อืม มีแสงอืม
มีความสว่างมีแสงสว่างอยู่เนี่ย ก็ยังผลิตไฟฟ้าได้เหมือนกัน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าการทดลองเชิงประจักษ์เนี่ยในสภาวะของเทคโนโลยีที่
ค่ะ
เดินทางไปค่อนข้างไกลแล้วเนี่ยสามารถนำมาสู่เรื่องของการ วางแผน
อืม
ทดลองเชิงประจักษ์และก็อีกสำคัญก็คือว่าไปอัปเดตองค์ความรู้เก่าๆที่มัน มันเริ่มล้าหลังไปแล้วจากความเชื่อเดิมๆก็เอาความเชื่อเอาสิ่งที่ได้จากผลการทดลองใหม่ๆเนี่ยไปอัปเดตตรงนี้แล้วว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันไม่ได้แพงขนาดนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรทดลองใช้แล้วมันมีความสุขเลยไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ
อย่างนี้ครับมันมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างจากการที่ได้ทดลองมาแล้วก็ทั้งใช้เองและให้คนอื่นใช้เนี่ยผมคิดว่าไปได้ค่อนข้างไกลมากตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ อาจารย์ก็ทำให้เห็นตัวอย่างนะคะว่าทั้งประสบการณ์ในต่างประเทศแล้วก็ที่ตัวอาจารย์เองได้เป็นผู้ทดลองแล้วก็ได้ทำด้วยตัวเองด้วยก็เห็นว่ามันเกิดประโยชน์จริงๆแล้วก็ได้ได้เห็นว่าความสุขจากการที่เราได้ มีการทดลองได้นำความรู้ใหม่ๆแล้วก็ ในฐานความรู้เดิมที่หลายคนจะมองว่าพลังงานทางเลือกต้องมีการลงทุนที่สูงแพงแล้วจะใช้ประโยชน์ได้ได้ยาวนานจริงไหมแล้วก็ความคุ้มค่าในระยะยาวต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรกับสถานการณ์ด้านพลังงานในปัจจุบันนี้หลายคนก็เริ่มหันกลับมาคิดทบทวนกับตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยในในเรื่องของเชิงนโยบายอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่านี่ก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐเองก็ต้องให้ความสำคัญสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันถือว่าประเมินสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยรัฐรัฐบาลเองได้ให้ความสำคัญ มากขึ้นจากเมื่อก่อน มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์ถ้าประเมิน
ก
ใน็ขณะนี้
ก็ดีกว่าเดิมครับก็ตอนนี้ก็อย่างน้อยก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนหลังคาบ้านที่พร้อมที่จะทำโครงการโซลาร์รูฟอย่างนี้ครับก็ในการผลิตพลังงานได้เองจากครัวเรือนของตัวเองจากหลังคาบ้านของตัวเองได้แล้วก็ขายคืนให้กับการไฟฟ้าได้แต่ผมคิดว่ามันยังอาจจะต้องเพิ่มอีก
ค่ะ อืม
ก็หมายความว่าการไฟฟ้ามีสายส่งอยู่แล้วซึ่งก็สามารถที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยป้อนกลับเข้าได้ในบ้านได้แต่ว่าจะต้องมีการแจ้งว่า
ค่ะ
คุณมีกำลังผลิตเท่าไหร่กี่กิโลวัตต์อย่างนี้ครับเพื่อที่จะให้การไฟฟ้าสามารถที่จะปรับจูนได้ตาม ตามความเหมาะสมในการที่จะ
อืม
ลดปริมาณของการเผาถ่านหินตามรายรูปแบบของรายวันหรือตามพฤติกรรมของช่วงฤดูกาลแต่ผมคิดว่าถ้าวางแผนไว้ค่อนข้างดีเนี่ยตัวนี้มันก็สามารถจะลดพลังงานเหล่านั้นได้คือแทนแทนที่ถ่านหินหนึ่งภูเขาหนึ่งกองใหญ่เนี่ยจะต้องเผาให้หมดภายในหนึ่งเดือนเนี่ยแต่ถ้าเรามีพลังงานทางเลือกมาเสริม
ค่ะ อืมก็ ลดเวลา
ก็อาจจะ เผาได้เกินหนึ่งเดือนอ่าอาจจะเป็นสี่สิบห้าวัน
ยาวนานมากขึ้นอืม
สองเดือนอย่างนี้ผมคิดว่าก็ดีขึ้นเห็นไหมครับก็อยู่ที่การวางแผนเพราะฉะนั้นถ้าวางแผนดีๆและรัฐบาลเห็นคุณค่าจริงๆแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติใช้จริงๆให้องค์ความรู้กับชาวบ้านแบบทำเองได้เชิงประจักษ์
ค่ะ อืม อืม
ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้มันจะเป็นความจริงมากขึ้นและมีความรู้สึกว่าเวลาได้เรียนไปแล้วเนี่ยเรียนรู้เพื่อใช้จริงในชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นอะไรที่เกินค่าที่จะ
อืม
จะประเมินนะนะคือประเมินไม่ได้อะจากความรู้ที่ได้แล้วก็ทดลองจริงใช้เองความสุขเกิดขึ้นเองนะ
อืม
คือจากที่เราได้เรียนว่าไฟฟ้ามันมองไม่เห็นตัวระวังนะอย่าไปจับเดี๋ยวมันจะช็อตมันจะ
ค่ะ
เสียชีวิตได้อย่างนี้ครับมันกลายเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้มากขึ้นเนี่ยก็จะนำไปสู่การวางแผนได้ตรงนี้สำคัญ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับทราบนะคะ ทั้งตัวอย่างประสบการณ์นะคะ จากต่างประเทศแล้วก็ประสบการณ์ที่อาจารย์ได้ทำการทดลองด้วย ตนเองก็จะเห็นว่าพลังงานทางเลือกนั้นเป็นพลังงานที่เราสามารถจะมีการศึกษาทำความเข้าใจนะคะ มีการลองนำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันนะคะ ควบคู่กับพลังงานหลักที่เราใช้อยู่แล้ว เพียงแต่เป็นการยืดอายุเวลาของการใช้งานของพลังงานหลักของของเราในทุกวันนี้ให้อย่างอย่างน้อยก็ยาวนานออกไปอีกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยในสำหรับการใช้พลังงานหลัก แต่ว่าพลังงานทางเลือกเนี่ยก็เป็นส่วนที่เราอาจจะต้องมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะ เอ๊ะ แผงโซลาร์เซลล์จะหาซื้อที่ไหนราคาเป็นอย่างไร แล้วก็จะถ้าเราจะลองไปติดบนหลังคาบ้านเราบ้างเนี่ยอาจารย์จะ จะช่วยแนะนำต่อไปอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไว้เราจะกลับมาติดตามกันในประเด็นนี้นะคะในตอนต่อไปนะคะสำหรับรายการพลังงานทางเลือกกับดร.สมพรค่ะ วันนี้รายการของเราก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการ แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ ดร.สมพร ช่วยอารีด้วยค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการมอ.ปัตตานีที่มาให้ความรู้ความเข้าใจกับเรา แล้วก็ได้ให้ข้อมูลนะคะ ตัวอย่างประสบการณ์จากหลายๆประเทศที่เขาทำไปล่วงหน้าเรามากแล้ว แล้วก็ที่สำคัญจะได้เห็นว่าในเชิงนโยบายเองควรจะมีส่วนให้ความสำคัญต่อเนื่องไปอย่างไรนะคะ และถ้าหากคุณผู้ฟังที่สนใจข้อมูลนี้นะคะ หรืออยากจะติชมแนะนำรายการของเราค่ะ สามารถติดตามได้นะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ออนไลน์นะคะ ที่ เอช ที ที พี โคลอน ดับเบิล สแลช O A R Channel dot O A S P S U dot A C dot T H ค่ะ แล้วก็ระบบประชาสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ วันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับรายการพลังงานทางเลือกกับดร.สมพรค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ